กระผมอดิศรเพียงเกษครับ บรรยากาศคึกคักครับ ผู้สมัครเป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ว่างเว้นไปเกือบทศวรรษ เพราะมีการยึดอำนาจสืบทอดอำนาจ ยึดอำนาจไม่ใช่ยึดอำนาจอธิปไตย ของประเทศ ยึดอำนาจท้องถิ่นด้วยนะครับ คสช คสชสร้างแผลเป็นให้แก่ชาติบ้านเมืองเมื่อวานนี้เปิดรับสมัคร ผู้ว่ากทม ก็ตามสบายนะครับเลือกใครชอบใคร ก็แล้วแต่ท่าน ผมเป็นคนต่างจังหวัดครับคนขอนแก่น ก็รู้สึกยินดีกับคนกรุงเทพที่ท่านจะได้ใช้สิทธิ์เลือก ผู้ว่าของท่านเองขอนแก่นก็หวังว่าจะได้มีโอกาสเลือกผู้ว่าเหมือนกรุงเทพมหานครเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้ออกมาเชียร์ใครแต่ว่าผมก็อยากจะอ่านบทกลอนบทหนึ่งซึ่งมีคนส่งมาให้ผมคุณกวีศรีราษฎรส่งมาให้ผมครับ เป็น เป็นข้อมูลอย่างหนึ่งที่จะเลือกผู้ว่ากทมส่วนท่านจะเลือกใครเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ ใครเป็นใคร ควรเลือกใครเป็นผู้ว่า ดูภูมิหลังหน้าตาก็เดาได้ สายสะดือคสช พันรอบกาย เหล่านกหวีด พันท้ายหวังยึดเมือง ราหูอมจันทร์วงเล็บโอชาอมกรุงเทพ เผด็จการซ่องเสพอำนาจเขื่อง ปลดโซ่ตรวนออกจากตีนพลเมือง เลือกผู้ว่าที่รู้เรื่องประชาธิปไตย เลือกคนทำงานชาญฉลาด พลิกกรุงเทพใสสะอาดกระจ่างใส เพื่อทุกคนคนบางกอกบอกกันไป รวมพลังกันเข้าไว้ คนทำงาน รวมพลังกันเข้าไว้คนทำงาน ก็ฝากกลอนไปหาคนกรุงเทพมหานครครับจากคนขอนแก่นครับ สวัสดีครับ